สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับกับร้าน Beauty Town หล่อสวยทุกมุมมอง
Beauty Town หล่อสวยทุกมุมมอง
ร้อยเครื่องสำอางที่ครบครันที่สุดในตลาดน้ำเสเพน2แห่งนี้
แห่งนี้
ครั้งที่แล้วเราจัดกิจกรรมอะไรไป
โปเกมอน
โปเก
โปเก
ค่
มอนค่
มอนเป็นไง
ะ
ะ
บ้างกิจกรรมโปเกมอน
โอ้ยได้กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะคะลูกค้าเข้ามาหาโปเกมอนแต่ในร้านเรา
โอ้โห
เลยค่ะ จนพนักงานไม่มีเวลาจับโปเกมอนเองเลยค่ะ
คือ เรียกกันได้ว่าถ้าจับโปเกมอนไม่ได้เนี่ยก็ไม่ยอมไปนะจะเอาส่วนลด 10% ให้ได้
ใช่ค่ะ
จับกันแน่ แต่วันนี้เรามีกิจกรรมอีกมาให้เล่นกันโอ้โหกิจกรรมร้านเราไม่มีหยุดไม่มีหย่อนเลยนะแจกกันตลอดเวลาอ่ะกิจกรรมวันนี้เกี่ยวกับของKARMART ครั้งที่แล้วที่เราแจกของรางวัลไปเป็นของปีซูแต่รอบเนี้ยKARMART เป็นสปอนเซอร์ให้เรา มีของรางวัลแจกให้ทั้งหมด15รางวัล
ห้า
กิจกรรมก็เป็นไงบ้างแม่
ก็ like and share แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ใต้ภาพนะคะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้นะคะ
แล้วภาพตัวอย่างก็จะอยู่ประมาณตอนนี้กลางๆก็เพียงแค่ถูกใจแฟนเพจก่อนนะแล้วก็
ใช่
like and share คอมเมนต์นี้นะหน้าตาอย่างนี้นะจะขึ้นภาพให้ดูพร้อมพิมพ์คำว่า Beauty Town หล่อสวยทุกมุมมองแค่นี้เองก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลจากKARMART ไปเลย
ใช่ค่ะ
โอเคมีอะไรบ้าง
ก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ เป็นอายแชโดว์ เนื้อฝุ่นสีสวยไหมคะ สีที่2นะคะ สีที่3ค่ะ สีสวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ สีที่4ค่ะ นี่นะคะ
ก็คือสรุปว่า Eyeshadow เนี่ย มีทั้งหมด12ชิ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่มี4สีนะคะ
สีแสดงว่าสีหนึ่งมี3ชิ้น
ใช่ค่ะ
โอเคก็ Eyeshadow 12ชิ้นแล้วก็อะไรอีกอันนึง
ต่อไปเป็น Eye Primer ค่ะ ตัวนี้จะไว้ปกปิดใต้ตาค่ะ
อันนี้ช่วยเรื่องอะไร ปีตา
แบบ เวลาใต้ตาดำอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคนนอนดึกอะค่ะหรือคนจับโปเกมอนดึกๆอย่างเงี้ยค่ะ
ทา ใช่
กิจกรรมนี้ก็หมดเขต30กันยาหมายความว่า
โอ้ยต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าเหลืออีกเวลาแค่ไม่กี่เดือนนะคะพี่แน็ก
เดือนหน่อยๆเอง
หนึ่งเดือนหน่อย
ใช
เดือนก่ว่าๆแต่ไวนะเดือนกว่าๆเนี่ย
วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้ก็20แล้ว 20สิงหาอีกประมาณ10
ใช่
30 40วันเองก็หมดแล้วในเดี๋ยวต่อกับอีกหนึ่งกิจกรรมกันแล้ววันนี้มีผู้ชายหน้าตาดี
ๆเอ้
โอ้ยพนักงาน
ย
พนักงาน
ขวัญใจร้าน
ใหม่
ใหม่ขวัญใจก็เป็นที่ลุ่มหลงของทุกคนมากน้องหน้าตาดี
เรา
เย้ายวนกระโจนหัวใจของผู้คนแน่นอนแต่ก็มาติดตามดูแล้วกันนะแต่วันนี้เรามีกิจกรรม
โอ้ย
เกี่ยวกับ LINE บ้างบางทีเราจะเป็น Facebook มาตลอดเลยไม่มีเกี่ยวกับ LINE บ้างเลยเพราะว่าบางคนอ่ะติดตามข่าวสารผ่าน LINE ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ก็เลยจะมาจัดให้กัน แต่ว่ากิจกรรม LINE เนี่ยเดี๋ยวให้คุณโจอธิบายกันนะว่าคืออะไร
ครับคือเริ่มด้วยนะครับ LINE เนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งใน Social Network นะครับที่เราเอาไว้ติดต่อ กับลูกค้าหรือว่าลูกค้าติดต่อกับเรามาได้นะครับซึ่งนะครับเราก็อยากให้ลูกค้านะครับอยากเชิญชวนให้ลูกค้าเข้ามา add LINE แอดนะครับ LINE Beauty Town ของเรานะครับแต่วันนี้เราไม่ได้ให้ลูกค้ามา add LINE ฟรีนะครับเรามี กิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันนะครับโดยที่พูดถึงยังไม่พูดถึงกติกาเนาะพูดถึงของรางวัลก่อนเลยของแจกก่อนเลยนะครับ
อืม คือรู้ว่าทุกคนอ่ะ
ซึ่ง
ยังไงก็ต้องแบบอยากได้อยู่แล้วต้องของรางวัล
อยากได้ อยากได้แน่นอนครับซึ่งของนี้ผมบอกได้เลยว่ามันไม่มีจำหน่ายที่ไหน
อืม
นะครับเรามาเปิดโชว์กันเลยครับซึ่งของนี้จะเป็นตัว นี่ครับเป็นไดอารี่นะครับเป็น
นะกลับด้านหรือเปล่า
กลับด้านหรือเปล่า
กลับ
เอะยังไง
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ยังไงถูกแล้วถูกแล้วครับซึ่งสมุดตัวนี้นะครับเป็นไดอารี่ของ KARMART นะครับผม confirm ครับว่าไม่มีจำหน่ายที่ไหนแน่นอน
อืม
นะครับแล้ววันนี้เรามาแจกกี่รางวัลดีครับคุณแน็ก
7รางวัลดีกว่าเนาะ
7 รางวัล
อืม
นะครับเอาให้7รางวัลเลยครับเราจะสุ่มชื่อผู้โชคดีครับกติกาเป็นยังไงครับ
7ไป กติกาง่ายๆเพียงลูกค้านะครับ add ไลน์ Beauty Town นะครับผมแล้วก็พิมพ์ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผมกลับมาที่ช่องทางของ LINE Beauty Town แค่นี้ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลจากกิจกรรม LINE ครั้งนี้ไปเลย
ยังไม่ได้บอกเลยว่า add ยังไงวิธีการ add LINE ของเราเป็นยังไงครับคุณแน็ก
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเรา add ไลน์เนี่ยจะพิมพ์แค่ชื่อปกติเนาะแต่ว่า Line แอดของเราเนี่ยมันต้องมีคำว่าแอดนำหน้าด้วย @beautytown
อา
เราจะพิมพ์ให้ดูเป็นภาพคือข้อความด้านล่างนี้
ครับ กราฟิกด้านล่างนะครับกราฟิกด้านล่าง
ขึ้นด้านล่างว่า พิมพ์ยังไง
ครับ
ก็เนี่ยพอพิมพ์เสร็จปุ๊บจะขึ้นโลโก้ร้านเราแล้วก็กดแชทเข้ามาได้เลย
ลูกค้าสามารถคุยโต้ตอบกับเราได้เลยนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนในตัวสินค้าที่จำหน่ายในหน้าร้านของเรานะครับหรือมีข้อเสนอแนะติชมอย่างไรก็ตามนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับครับยังไงเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากร้าน Beauty Town ของเราไว้ในอ้อมอกดวงใจของลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ และสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Line YouTube Instagram และ Google+ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย